สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาขึ้นที่สูงอีกแล้วนะครับผม จากพื้นดินนะครับด้านหลังนู่นนะครับ ก็น่าจะประมาณ เกือบ 5 เมตรนะครับ วันนี้เรามาทำโครงหลังคานะครับ เป็นหลังคาสไตล์นอร์ดิกนะครับ พื้นที่ประมาณ 5 เกือบ 600 ตารางเมตรนะครับทำเป็นหลังคานอร์ดิก หลังคานอร์ดิกนี่ เสากลางนะครับ เสากลางที่จะขึ้นไปที่หัวแหลมอะนะบนหัวเสาขึ้นไปอีกประมาณเกือบ 6 เมตรนะครับเดี๋ยวพาดูพื้นที่หน้างานที่ทำงานวันนี้หน่อยครับ วันนี้เราก็มาตัดหาระดับ ตั้งแผ่นเพจนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้วางโครงสร้าง เหล็กนะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกัน นี่นะครับอันนี้ก็เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ นี่เดี๋ยวจะมีหลังคานอร์ดิกตัวนี้นะครับ เป็นหลังคา ชั้นเตี้ยหนึ่งหลังที่หนึ่งนะครับ ขึ้นไปหาเสานี้มานี่นะครับ มาลงเสานี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ น้องเขากำลังตัดอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีหลังคาอีกตัวหนึ่งขึ้นไปนี่นะครับ ตัวเนี้ย สูงเนี่ยดั้งนะครับดั้งตัวนี้จากเสากลางเนี่ยขึ้นไปประมาณ6 เมตรนะครับ แล้วตัวนี้ก็จากนี้นะครับไป ขึ้นหาเสากลางก็ลงไปที่เสาต้นนู้นนะครับผม มันจะเห็นว่ากว้างขวางมากเลยนะครับ งานนี้มีความเสี่ยงมากนะครับ เพราะว่าหลังคานี่ทั้งเฉียบนะครับเฉียบหมายถึงอย่างนี้นะแล้วก็สูงนะครับ เฉพาะจากพื้นเนี่ยสูงถึงเนี่ยก็ประมาณเกือบ 5 เมตรแล้วนะ ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 5 เมตรหรอกนี่ผมยังไม่ได้เช็คระดับนะครับ แต่ว่าจากตัวนู้นน่ะขึ้นไปอีก 5 เมตรเกือบ 6 เมตรขาด 6 เมตรไปประมาณ 20 เซนนะครับ หลังคาตัวนี้สูงมากนะครับ แล้วก็พื้นที่เยอะมากเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าของงานมากนะครับ ที่มอบงาน และไว้วางใจงานใหญ่ขนาดนี้ให้กับเรานะครับ เราพร้อมนะครับ สร้างและทำได้หมดสูงใหญ่แค่ไหนเรารับหมดนะครับ ทั้งงานเหล็กงานอาคารสร้างบ้านอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวหลังนี้ผมจะทำนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนอัปเดตหน้างานตลอดให้เพื่อนได้ชมผลงานกันนะครับเผื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ในการสร้างบ้านแบบสไตล์นอร์ดิกนะครับ ตัวนี้ผม เคยสร้างมาแล้วครับออฟฟิศที่บ้านถ้าใครติดตามผมอยู่ประจำก็จะเห็นผลงานที่เคยสร้างมานะครับอันนี้สูงและใหญ่มาก ถ้าเกิดเจอปัญหาหรือว่าความรู้อะไรต่างๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็จะเอามาแนะนำ เอาไว้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับผม